สบายดีพี่น้อง มาไหมกินข้าว ข้าวเที่ยง นี่ แมงจีนายบ้านเฮา มันคือหอย หอยโข่ง อืม ปิ้งปลาดุกเลยพี่น้อง มามากินข้าวเที่ยงกัน เอาเลยพี่ว่า
เอาเลย
บ้า YouTube หรือพี่ว่า
เอี่ยงน่ะ
ถ่ายคลิปไหม
แม่งจิงหรีดดิ
อืม จีนายบ้านเฮา
ฮะ
จีนาย
กินได้กับจิงหรีดเดียวกันหรอ
เดียวกันแหละ
แต่นี่มันตัวหน่อยเขาเลี้ยง
อืมตัว
แสบเด้หอยพวกนี้ไปซื้อใช่ไหม
ตัวใหญ่ที่รอ
เออแม่ที่รอไปป่นเนาะแสบ อ๋อไปซื้อค่ะร้านขายผักแม่นเนาะร้านมันมีของมันมันเอามาใจบ้านเด้
อืม
นั่นแหละใครอยากกินเหล้าๆตัวไปซื้อแสบแต่ว่าแจ่วมันบ่แสบมันเป็นแจ่วบ่แสบ เลยก็มักไปซื้อตรงนั้นแหละ
มาเฮ็ดเอง
หอยนี่มันนั่นเนาะพี่ว่า
อย่าบอกนะว่ามึงไลฟ์สดกินเขา
มันบ้า
อืม
ไลฟ์สดดิ
ขาย YouTube
บ่เนี่ยเขา YouTube เลยบ่เนี่ย
ฮะ
ข่อยไปลงเลยเนาะ
อืม ข่าวจัดเนาะเป็นหยัง
เอาเดี๋ยวไปตัดต่อมันก่อน
อืม
โอ้โทษโทษโทษ
เป็นหยังว้าวเลยแล้ว
<laughs> ขัดนะเอาเลยลงให้คนเมืองหลายตัวใดได้หรอ
ลงไป
เหมือนนั่นน่ะนะเป็นทูไอ้
ลงไปเรื่อยแล้ว
ส่องได้ละเลยจะเข้าไปเมือง
เดียวกันแล้วก็สื่อเพชรดำโพสีแก้ว
ดำอะไรนะ
<laughs> ดำโพสีแก้ว
เดี๋ยวพี่จะเข้าไปดู
จะขำเลยพี่ว่า
หอยหอยดาวอันเดียวก็จบอยู่ตรงนั้นแหละ ลงยูทูบ เออ
ทำไปอย่างไร มันมีเลย
คนเข้ามาดูเยอะนะ
โอ้ยมีแล้วพี่ว่าโพสต์ทำไปงั้นแหละ
นะ
ขนาดไอ้นั่นนะมัน
นี่สิบสองสิบสามคน
ก็ค่อยเป็นค่อยไป ไม่เวลาโพสต์อ่ะมันก็ต้องกินให้เขาดูแล้วก็เนี่ยทีนี้ก็ต้องพูดด้วยนั่งหน้านั่งตากินมันโรแมนเราเว้ย
อืม
แม่นบ่ล่ะโตก็เออวันนี้กินเขากับอันนี้เว้าเล่าคือบางอันนั้นบอกมันก็ยังไปคนเมืองเป็นแสนเป็นล้าน
อืม
ก็บอกว่าแน่ไม่ก้มหน้าก้มตากินอยู่ อันนี้มาครับมากินข้าวเด้อพี่น้องวันนี้กินเนียงก็ว่าไปกินหรอ
เบ้าแล้ว
อายแทน
บ่มันต้องเว้าวันนี้มี
บอก บอกเขาแล้ว
วันนี้มีเออวันนี้มีหอยนะครับมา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 
บอกจะเปิดช่อง
เออ
เปิดสวิตช์ก็บอกละ
นั่นแหละเป็นจังซั่นแล้วก็ต้องอายเนาะคนเฮาเพื่อเฮาสิลงไปข้างหน้า
อายเบี้ย
แม่นดำอย่าไปคือไอ้พูด
บัดนี่เห็นยังก็ไว้
มองหาอย่างพูด
ไม่มองหาพี่ใหม่พี่ใหม่ก็ยังไม่ออกมา
มาเด้อเขาสิจ่ายค่าหวยนั่น เขาสิไปเฮ็ดงานแล้วเนี่ย ไอ้โกสูงไอ้คุณที่เป็นเงิน
คือแก่ไปชื่อเก้าสี่
แม่งออกเก่าหากูก็ซื้อเก่าซีเพื่อนฝันว่าปลาเต็มบ้านเขาบอกให้ซื้อขึ้นเนี่ย
มากินมาตัวนี้
อ๋อบัตรบัตรเลขที่พี่วาดไง
เออ
เห็นแล้ว เก้าสี่เนาะพี่วาดมันออกเก้าห้า
มันชื่อ แปดห้าแปดแปดห้าแปด
ต้นไม้ออกดอกดีดีข้างบน
ฝนตกไง
อืม
อากาศดี
มดหนาฝน
หน้าฝน
มดหนาฝนน่าจะแดงๆไอ้นี่สงสัยจะเป็นราแน่เลยออกจุดแดงเน่าหรือเปล่าไม่ฝนตกมา เดี๋ยวขึ้นไปดู สวัสดีลูก
มัน ขึ้นมากันไก่ สดได้หรือเปล่า
อิ่มแล้ว
กินหน่อยกินหลายๆเนี่ย
ขามเบอร์ติดหนึ่งแล้วพี่วัด
มันให้ผม
คืออะไรคะ
ผมถ่ายคลิป
อ๋อบ่หูเป็นเงินสิได้หูเลย
เออกับไทยหอมเดียว
เขาเห็นคลิปเนี่ยสมัยที่เขาเห็นคลิปจังสี่แหละไปอยู่ในข้างบ้านดีว่าไม่เกี่ยวก็ถ่ายคลิปก็ปล่อยมันตัว
อันนี้ยกกลับมากินยายคนละพากับหนู
ก็นั่งกินก็ไปโตโดนมึงเลยอ่ะ ขวางคักเนาะได้
อืม
มันรวยฉันก็เอาจากบาทแล้วก็มันรวย
เออกูสิถามมึงบอกกูเด้อดำ
อืม
เอ
มันเป็นเนาะอันนี้มันเป็นหนองกูเด้อบาดนี้มันเอาเงินมึงมาบอกเลยเด้อเตะมันหลด
อ เอาละ
เนี่ยเอาจักบาทเป็นพยานนะไก่
ไม่เอา
มีเงินเหรอเธอเอ้ยขอทำเนี่ย จักบาทเนี่ย
ไม่เอา
ตัวนี้บอกจากบาทนี่ก็เต็กอ่ะ
ให้มันรวยเถอะ
เออคือ
บุรุษจากบาทเลยบอกจากบาทเลยอันตรายบอกบอกจากบาท
ทุกวันนี้ก็ไม่เหลือบาทไง
อ่าอันนี้เงินเดือนพี่ไก่มันนอนกับหนูหนูก็เอาสิ
นี่
เฮ้ย
เจ็บ
ถ้ามันไม่นอนกับหนูหนูก็ไม่เอา
คำนี้เจ็บนะเนี่ยคำนี้โคตรเจ็บเลยไอ้ดำ คำนี้เจ็บว่ะ
ส่วนผมให้เมาไม่ให้ก็เมา
ถ้ามึงฝนตกระบาดนี่กูว่าละตัว
นี่พี่น้อง แกงไก่ใส่มะอื้อ
ไอ้นี่มันถุงข้าวหรือถุงอะไรวะเอามาไว้ข้างนอกฝนตกน่าจะเป็นข้าวเปียกด้วย
อิ่มแล้ว ยังละพี่บัตร
ไก่มีแต่กระดูก
ถุงเข่าเหรอวะ
ลงกระแทมจ้ะ
เอ้ยงานก็สิเฮ็ดงานบัดนะเฮ็ดงานบ่ได้ลุกได้บ่
เนี่ยอีทเกเมียนบ้านเนี่ยอี
ของแถมก็แซ่บ
ฮะ
ทเนี่ยอีทนี่แหละเกเมียนบ้านเป็นทวัน
นี่แต่
เนี่ยอีทเนี่ย
ขายละเด้ ได้แล้วเขาจะไปโอนที่หานี่
กินไปหนึ่งหอย
เก็บของเก็บบ้านแกอยู่
อืม เพิ่นว่าเราบอกอยู่ว่าโอ้ยขายก็ไม่เหลือหรอกว่าเด้อ
ซื้อใหม่
ไปจ่ายทั้งฝุ่นไปสองบาททั้งฝุ่นซื้อมาไงลูกคนบ่อยู่เลยเป็นรำคาญเลยถอยเขา
อืม ขายทางนี้ไปใช้ทางนั้นคือเก่า
ทำไมมันรถมันนั่นไง
รำคาญบ้านเขาปุ๊บมันก็เลยแบบ
ต้องเข้าไปจะไปจอดหน้าบ้านแกแกเข้าบ้านก็ไม่ได้
เออ แม่ มันเดือนออกแล้วผม
ยัง
เป็น <laughs> กลัวเลยเมื่อวานไม่ได้ไปส่งงานก็เลยบ่มีเงินมา ไม่ดีแล้วป่ะ
พรุ่งนี้ค่อยเอานะ
ยังไม่ได้ไปเก็บเงิน
ลูกน้องไปบ่ครบ
อะไรนะ
ลูกน้องไปบ่ครบวัน
สกายนอน
จะไกลนอน
บอกยังผมเพิ่งไปโกโก้อยู่ บอกอย่าง
ตะไก่บ่ได้ไปเมื่อวานนี่ตะไก่นอนบ่ได้เฮ็ดงาน
งานก็เลยออกไปเลย
เลยเงินบ่ออกลูกน้องไปบ่ครบ
อ๋อ เกี่ยวกัน
เกี่ยวเลย
เอาคนไปเห็นกันใหม่ที่
หายให้พร้อมกัน
เฮ้ย บ่แม่น
<laughs> เอาทีเดียวจบแล้ว
เราสิกินบ่ต้องกินกินพร้อมกันบ่ เขาต้องกินต้องใส่ บอกคือเด็ก
บ่ได้ไปใช้เดี๋ยวเมื่อวาน บ่ได้ไปพี่ชงพี่ชีบ่ได้ไปกดเงิน บ่ได้ไปส่งงาน งานมันมีแต่งานผังกับงานเชือกรอหนูปรับหนูบ่จักพังบ่จักแหวนปรับ
เห็นบ่ได้ก็เลยส่งบ่ได้
เข้าเบิดแล้ว
มื้อนี้แล้วมาไปส่งได้
มีแต่พ่อยก็ได้เพราะว่าหนูพังแล้ว เหลืออีกชุดใหม่
ยังส่งบ่ได้อีก
ค่าและมันเหลือแล้ว
นี่พี่น้องแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอา
แซ่บเออเดี๋ยว
เกลี้ยงติ๊ก
อุ้ยเห็นหน้าเอ้ยน้ำตัวนี้ห้ามึงยังไม่รู้
ยิ้มไว้
นั่งแบบลืมว่ามันโอ้ยตายแล้วกูกองตาย
เสียงเห็นกว่าเป็นเพียงเนาะ
โอ้ยแล้ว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 
มาทำไมเนี่ย ฮะกินข้าวกับอะไรมาทำไม ไม่นอนนะ
เด็กกินเยอะแม่ตาแข็งจังเลยนะมึง ผมแล้วผมว่า ผมว่า
ล้างมือไม่ต้องมองหรอกเอ้ยล้างมือเฉยๆไม่ได้ล้างกับข้าวกิน
ผู้ใดล่ะซื้อรองเท้าให้เพิ่นใส่พอกัน
เอื่อย เอื่อยมา คนมามือนั้นเลยร้านลุงหลงเอื้อก่อนทำ
โอเค คือสิ คือสิเห็นว่าหามึงเอ้ยรองเท้ากูบ่ไงคือล่ะคือ
ไปไปหาพ่อไปเออ
เดินเก่งเลย
ไปตุ๊บตุ๊บไปตุ๊บตุ๊บ
พอมึงมาเลี้ยงลูกเก่งเนาะ เอาอีกก็ค่อยเปลี่ยนทีมันเอาแม่งที่เดียวเลย
เอาจากโลหนึ่ง
เออเก่งเก่งเลย ลงลง
ไปไหน ไปไหน
อันที่เสียก็ก็ก็มันจะรีบไปส่งไหน
ไปมานี่
ว่านเว้ยคนเดินไปพูดต่างประปงไปได้ยานผู้ใดเนี่ยตามนั่งหรือว่าท่าน
น้องมาคุยดีกว่า เสียง เสียงดังพูดนอนไม่ได้เลย ตีหนึ่งตีสองเลยเหรอมั้ง
ถูก
บ้องลูกลูกแม่เอ้ยไอ้นี่มันได้ยินข่าว
ลูก ลูกกับแม่
ลูกแม่
เอาไหมกาแฟมา
เสียงนั้น ด่ากันเลยว่าใครด่ากันบ้างวะ ไอ้ดำแกไปเรียกเรียกอะไรนี่
กับกับคุณ
เชิญ
โอ้โหส่วนน้องกางเกงมันไปดูที่ไหนมันตัวใหญ่เกิน
อ่ะ
อ้าปากเขาหัวแล้วเคยเห็น
มองอะไรก่อนค่ะมองขนาดนั้นเลย
บัตรคำก่อนบัตรคำ
บ่เคยเห็น
กินด้วย
มาเข้ามานี่
เอากล้องมาดำไป กินนะ
ไปเลยพี่น้องอิ่มแล้ว พอกันใหม่คลิปหน้า
พี่ใหม่กี่บาทคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
เอาอีกไหม
ไปแล้วสวัสดีครับ